คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ยังตายไม่ได้ วานซืนไปร่วมงานรดน้ำศพอดีตพระเอกหนังไทย คุณยอดชายเมฆสุวรรณที่วัดมกุฏโดยมีแขกเหรื่อญาติสนิทมิตรสหายไปกันแน่นล้นศาลา และเป็นอีกครั้งที่ผมได้พบเห็นคุณเพชราชาวราช อดีตนางเอกนัยน์ตาหยาดน้ำผึ้งซึ่งดูเหมือนท่านจะได้ออกงานถี่ขึ้น และก็เป็นงานขาวดำนี่แหละ ในวัย 82 ปี ผมสังเกตเห็นคุณเพชราที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณยอดชาย แม้จะยังดูแข็งแรงตามวัย แต่ถ้าเทียบกับอดีตพระเอกแล้ว คุณยอดชายจะดูคล่องแคล่วกว่า เหตุนี้ผมจึงอดสงสัยถามเอากับคุณธารินทร์ อินทรเทพ ที่กำลังคุยออกรถออกชาติอยู่กับอดีตพระเอกอดีตสสคุณกรุงศรีวิไลตกลงพี่เชียน ชื่อเล่นคุณยอดชาย แกตายด้วยโรคอะไร ตรอมใจ คุณธานินหรือที่ผมได้ติดปากว่าพี่เล็กตอบแบบมั่นใจ ก่อนจะขยายความตั้งแต่เมียมันตาย เชียนมันทำใจไม่ได้ พูดกับเราตลอดว่าไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปทำไม ซึ่งเราก็ได้แต่ปลอบใจมันว่า คนเราเกิดมาก็ต้องตายกันทุกคน คนที่ตายไปแล้วก็สิ้นเวรสิ้นกรรม เราคนที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องใช้เวรใช้กรรมกันไป อย่าคิดมากเลย ผมทำท่าจะถามต่อ ก็พอดีพี่เอสชื่อเล่นคุณกรุง ได้ยื่นโทรศัพท์ให้พี่เล็กพลางบอก คุยกับพี่เล็กหน่อย เนี่ยท่านผู้อ่านอย่าเพิ่งงง พี่เล็กคนที่อยู่ในสายน่ะคือชื่อเล่นของคุณนาถภูวนัย อดีตพระเอกขวัญใจคอหนังไทยอีกท่าน พี่เล็กเพิ่งออกจากห้อง ICU พี่เอสว่างั้น หายไวๆนะพี่เล็กธานินทักทาย และได้พูดอะไรต่อมีอะไรต่อก่อนจะวางสาย ผมหันไปถามพี่เอสแล้วพี่ล่ะสุขภาพเป็นไงบ้าง คุณกรุงบอก 6-7 เดือนก่อนเกือบไม่รอด โชคดีที่ยังไม่ตาย ตอนนี้กลับมาแข็งแรงดีแล้ว แล้วยังจะเล่นการเมืองอยู่ไหม ผมถามต่อ ก็เพิ่งไปกินข้าวหัวหน้าพรรคมา คุณกรุงคุย เป็นอันว่าลงสมัครสสในนามพรรคพลังประชารัฐในสมัยหน้าแน่นอน และมึงว่ารัฐบาลจะรอดไหม พี่เล็กแทรกถาม ผมโพร่งตอบแทนก็ไม่น่ารอด เพราะอะไรๆก็ดูประดังประเดเข้ามาหลายทิศหลายทางหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องบ่อนคาสิโน เริ่มมีการออกมาต่อต้านหนักขึ้นเรื่อยๆ เห็นจะไม่ใช่เรื่องง่าย และไหนจะเรื่องชั้น 14 เข้าอีกเหนื่อย คุณกรุงเสริม คุยการเมืองไม่ทันออกรถ ก็เหลือบเห็นอดีตนางเอกเดินทยอยกันเข้ามาในห้องแอร์ มีคุณอมราอัศวนันท์ คุณนยนาชีวนันท์ คุณปิยมาศโมนยกุล ผมจึงเลยไปเป เห็นแต่นางเอกไม่เห็นมีพระเอกเลย จะมีได้ไงอ่ะ ตายกันไปเกือบหมดแล้ว พี่เล็กว่า ก็จริงนะ ยุคนั้นที่ยังหลงเหลืออยู่นอกจากคุณกรุง คุณนาถ คุณคันชิตขวัญประชาก็ใครอีกล่ะ อุเทนบุญยงก็ไปแล้ว ไพโรจน์ใจสิงห์ก็ไปแล้ว สรพงษ์ชาตรีก็ไปแล้ว สมบัติเมธานีก็ไปแล้ว กระทั่งนักร้องลูกกรุงชายในรุ่นก็แทบไม่เหลือ ท่านเดียวที่ยังยืนยงคงกระพันไม่เจ็บไม่ป่วยเดินเหินอาจคล่องแคล่วก็คุณธานินทร์ อินทรเทพที่ผมกำลังคุยอยู่ด้วยนี่แหละและที่เหลือเชื่อตั้งแต่เข้ารักษาโรคหัวใจตีบ4เส้นโดยการกินยาสมุนไพรของหลวงพ่อที่เมืองกาญจนบุรีตั้งแต่ 20 ปีมาคุณธานินทร์ไม่เคยกินยาหลวงยาแผนปัจจุบันอีกเลยปีนี้ก็อายุ 81 ขวบแล้วพี่เล็กบ่นไม่รู้เมื่อไหร่จะไปสักทีผมก็บอกอย่างพี่น่ะต้องอยู่100 ปีขึ้นไปอย่างน้อยก็รอจนกว่าได้เป็นศิลปินแห่งชาตินั่นแหละจะตายไม่ได้ให้มันรู้ไปว่าธานินทร์ อินทรเทพนักร้องรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานรางวัลเสาอากาศทองคำที่มีผลงานบันทึกเสียงนับพันนับหมื่นเพลงและยังคงดำรงชีพด้วยการขับกล่อมร้องเพลงอยู่อย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันจะไม่ได้รับการยกย่องเชิดชูให้เป็นศิลปินแห่งชาติอ๋อแต่ถ้าอยากให้ได้ไวๆผมแกล้งบอกพี่เล็กว่าลองไปนั่งเป็นกรรมการตัดสินหรือเป็น commentator กับเขาดูสิเห็นคนนั้นได้คนนี้ได้ไม่เว้นบ้างปีพี่เล็กหัวเราะร่าเออจริงด้วยว่ะก่อนที่ผมจะใบ้ปีหน้าอาจจะมีนางเอกเป็นศิลปินแห่งชาติอีกคนใครวะโปรดอย่าถามคอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน